สวัสดีทุกคน บริการข้อมูลและวิเคราะห์ติดต่อได้ System Guru Market มาเริ่มกันด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากคุณสนใจคุณสามารถหยุดวิดีโอได้ คุณสามารถดูตัวชี้วัดทั้งหมดขององค์กรที่กำลังศึกษาได้อย่างละเอียด ตอนนี้เราจะมาดูตัวชี้วัดปัจจุบันขององค์กร ARRY Technology ที่คือ ARRY บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลณวันที่ 1 กันยายน 2025 ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท ARRY Technology Inc อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Energy Equipment มี 27 องค์กรเข้าร่วมในการเปรียบเทียบ ติดตามคำตัดสินได้ในตอนท้ายวิดีโอ ผลลัพธ์โดยรวมของบริษัทเป็นดังนี้ -5.5 จาก 10 คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ 2.1 คะแนน หากมองกว้างๆจะเห็นทั้งตลาดสหรัฐ เราจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์เฉลี่ยของตลาดโดยรวมอยู่ที่ 1.8 คะแนน เทียบกับคะแนนติดลบ 5.5 คะแนนสำหรับบริษัท ARRY Technology การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท ARRY Technology และบริษัทประเภทย่อย เราเห็นว่าในช่วง 12 เดือนหุ้น ARRY Technology มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ 36.6 เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาของหมวดหมู่ย่อย 23.8% มูลค่าตลาดขององค์กร ARRY Technology มูลค่า 1.37 พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 183 พันล้านเหรียญสหรัฐ และหมวดหมู่ย่อยนี้มีมูลค่า 183 พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ลบ 0.06 พันล้านดอลลาร์ โดยมีมูลค่าตามหมวดย่อย 30,000 ล้านดอลลาร์ เมื่อเปรียบเทียบมูลค่าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ และมูลค่าตามงบดุลเราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน ARRY Technology ในหมวดย่อยกรณีการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ 0.751% อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ลบ 0.206% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดขององค์กร และมูลค่าทางบัญชีของหมวดหมู่ย่อย แย่ลบ 1 คะแนน หนี้สินของบริษัทมีจำนวนลบ 0.116 พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อทุนงบดุลคิดเป็นร้อยละ 190 ของทุน ผลลัพธ์สำหรับระดับภาระผูกพันทางการเงินของบริษัท แย่ -1 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ของบริษัทต่อรายได้คือ 0 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 51.7 การประเมินมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ของบริษัทต่อผลกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดย่อย แย่มาก -2 คะแนน กำไร 12 เดือนล่าสุดติดลบ 266 ล้านเหรียญสหรัฐ คาดว่ากำไรในอนาคต 12 เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ 132 ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรในอนาคตที่คาดการไว้เมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ 1.2 ค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดย่อย 4 การประเมินอัตราส่วนราคาตลาดต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี 1 คะแนน รายได้ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 1,170 ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้านี้ไม่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดปริมาณการขายที่คาดการณ์ในอนาคต เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ไม่ดี -1 คะแนน อัตรากำไรจากการขายติดลบ 22.7% โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 7.7% การประเมินความเหลื่อมล้ำเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน -0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรในหมวดหมู่ย่อยคือ 0.747% ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดร้อยละ 1 จำนวนเงินทุนต่อพนักงานขององค์กรคือ 1,348,000 ดอลลาร์ และอยู่ในหมวดย่อย 1,340,000 ดอลลาร์ การประเมินปริมาณเงินทุนของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน กำไรต่อพนักงานของบริษัทติดลบ -260.4 พันเหรียญสหรัฐ ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย 25,900 เหรียญสหรัฐ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อยทลิลบ 0.5 คะแนน รายได้ส่วนแบ่งของบริษัทต่อพนักงานแต่ละคนอยู่ที่ 1,147,000 เหรียญสหรัฐ ในหมวดย่อย 334,000 ดอลลาร์ การประเมินรายได้ต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย บริการให้เช่า ลบ 0.5 คะแนน ปริมาณการทำธุรกรรมระยะสั้นอยู่ที่ 25.6% โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 4% ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI 14 แสดงระดับ 64% สำหรับบริษัท Array Technology Inc. ในขณะที่ในหมวดหมู่ย่อยระดับ RSI 14 อยู่ที่ 46% ราคาหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 9.02 ดอลลาร์ ราคาโดยประมาณสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 9.10 ดอลลาร์ มาดูตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถเข้าถึงได้กันดีกว่า ลิงก์อยู่ที่ความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ในฤดูกาลที่กำหนดโดยระบบข้อมูลการประเมินและอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด อันเป็นผลมาจากการประเมินมูลค่าหุ้นของบริษัท Array Technology Inc. ระบบสารสนเทศและการอ้างอิง GURU.Markets ได้มีการตัดสินใจแล้ว เปิดคำสั่งขายที่ 9.01 ดอลลาร์ต่อหุ้น ข้อตกลงดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากบริษัทมีอันดับความน่าเชื่อถือ และการเปลี่ยนแปลงราคาที่ค่อนข้างต่ำ การประเมินของบริษัทดำเนินการโดยยึดหลักการประเมินแบบดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ 5.03 จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ 12.99 ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นคำสั่งจะถูกปิดโดยอัตโนมัติเมื่อสิ้นสุดเซสชั่นในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่นี้ เครื่องหมายการค้า GGAL เป็นคำสั่งซื้อหลัก วิดีโอในคำสั่งซื้อหลักได้รับการเผยแพร่ในช่องนี้แล้ว เมื่อปิดคำสั่งซื้อหนึ่งรายการ คำสั่งหลักหรือคำสั่งปรับสมดุล ปิดออเดอร์อื่นที่ราคาจริง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ และใช้งานระบบช่วยเหลือจาก GURU.Markets